สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่อง Ps4 ครับ Ps4 ว่ามันยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ ซื้อมาเนี่ยจะคุ้มไหม แล้วก็ราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่และณปัจจุบันนี้ ครับเดี๋ยว เอาเรื่องแรกก่อนดีกว่า ที่ซื้อมาเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะครับ ซึ่งผมซื้อตัวโปรมา ตอนนี้ Ps4 มันจะมีอยู่ ที่แบบเห็นแบบหลักๆเลยนะ พูดง่ายๆครับ ภาษาชาวบ้านอ่ะ มันจะมีตัวแรกคือตัวธรรมดา Ps4 เฉยๆ เป็นตัวใหญ่ๆครับหนาๆ แล้วก็มาเป็นรุ่นที่สอง จะเป็นตัวสลิม Ps4 ตัวเล็กๆอะครับ แต่สเปคน่าจะเหมือนตัวแรกอะ มันแค่ย่อให้เล็กลงเฉยๆ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่สาม ตัวนี้เนี่ยเป็น Ps4pro ครับ ตัว Pro เนี่ยมันจะทำให้ภาพชัดขึ้นละเอียดขึ้นแล้วก็ไวขึ้นด้วย เล่นเกมเนี่ยลื่นขึ้นครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยนะ ยังไม่เคยเล่นตัวธรรมดากับตัวซิม เอ้ยสลิม ไม่รู้ว่ามันช้าขนาดไหน แต่ก็ไม่อยากเสี่ยงครับ ไม่อยากเสี่ยงเอามา ก็เลยเอาตัวโปรมาดีกว่า ตอนนี้ตัวโปรเนี่ยมันไม่มีมือหนึ่งแล้วนะครับ มันจะเหลือแต่มือสอง มือสองมันก็จะมีราคาตั้งแต่ เก้าพัน ครับ เก้าพัน กว่าบาทถึงหมื่น น่าจะ หมื่นพัน หมื่นสอง ประมาณนี้ ไม่น่าจะเกินนี้ครับ หมื่นพัน หมื่นสอง ที่เห็นอยู่นะ ใน Shopee ครับ Shopee กับ Lazada มีร้านที่มีดาวเยอะๆครับ มีดาวมีคอมเมนต์จากลูกค้าเยอะๆ จะโอเคหน่อย เครื่องนี้ผมก็สั่งมาจาก Shopee ครับ แล้วก็ตัว ตัว Ps4 ตัวแรก มือหนึ่งก็ไม่มีแล้ว เพราะมันออกมาหลายปีแล้วครับ ส่วนมากจะเจอแต่มือสอง แต่มือสองก็ไม่ work ครับ Ps4 ตัวธรรมดา ตัวใหญ่อะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัว slim ตัว slim มีมือหนึ่งอยู่ครับ ตัวเนี้ย น่าจะหมื่นพันหรือหมื่นสองนี่เนี่ย ได้มือหนึ่งเลย ประกันศูนย์ ส่วนมือสองมันก็มีครับ แต่ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ ถ้าอยากได้ภาพแบบสวยๆอ่ะ จัดตัวโปรเลยครับ โอเคสุดละ เท่าที่ผมลองเล่นดูนะ ตัวโปรเนี่ย ภาพออกมาโอเคเลยครับ คลิปที่ผมอัพลง YouTube อ่ะ จะเป็นเกมของ พี เอส สี่ ทั้งหมดเลย ภาพมันก็โอเคอยู่ครับ น่าในดูน่าจะอยู่ใน สี่ เค อ่ะ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรืออะไรเนี่ย ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่เอาแบบง่ายๆเลยดีกว่า Ps4pro เนี่ย ชัดสุดครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูเครื่องผม จะหันกล้องแป๊บนึงครับ อ่า นี่ครับ Ps4pro ของผมที่ซื้อมา มือสองครับ สภาพโอเคเลยประมาณ สักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้อะ ตัวเครื่องมีรอยนิดหน่อยครับ ตามการใช้งานตรงช่องนี้ มีรอย ถามว่ามันคุ้มไหม คุ้มนะครับ ถ้าคนที่ไม่เคยเล่น พี เอส สี่ เนี่ย หรือว่าหยุดเล่นนานแบบผมเนี่ย ผมหยุดตั้งแต่ พี เอส พี ทู อ่ะ ไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่ พี ทู แล้วก็ลากยาวมา พี พี สาม แล้วก็มา พี สี่ นะครับ ที่ซื้อมาเล่น สมัยนู้นเนี่ยราคามันแพงครับ ถ้าออกมาใหม่ๆเนี่ยแม่งแพง ทุกรอบ ตอนนี้มันก็ราคามันจับต้องได้แล้ว ก็เลยซื้อมาเล่นดูครับ แล้วก็ เรื่องของเรื่องอ่ะ พี ห้า แม่งแพงชิบหายเลยครับ ถ้าเครื่องที่เป็นแบบใส่แผ่นเล่นได้อ่ะ ขายใน Shopee เนี่ย สามหมื่นกว่าครับ สามหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันสามหมื่นกว่า ถ้าเป็นตัวแบบ เล่นดิจิตอลนะครับ ดาวน์โหลดอย่างเดียว สองหมื่น สองหมื่นก็เกือบสามเหมือนกันเนี่ย ประมาณสองหมื่นแปด สองหมื่นเก้า ประมาณเนี้ย ราคามันแรงอยู่ครับ ไม่ไหว เดี๋ยวรอเว้นระยะสัก สองสามปีก่อน ให้เครื่องมือสองมันราคา ตกลงอ่ะ ถึงจะหามาเล่นครับ ตอนนี้ก็ พี สี่ เนี่ย คุ้มมากครับ ถ้าใครที่ อยากหาเกมเล่นนะแล้วยังไม่มีเครื่องนะครับ เพราะ พี สี่ เนี่ย มันมีเกมที่ทำลงในเครื่องเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เกมดีๆเยอะครับ ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ยังสามารถซื้อมาเล่นได้อยู่ ยังไม่ถือว่าตกรุ่นอะไรมากมาย ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ย คุ้มครับ แต่ถ้าคนที่เคยเล่นแล้วเขาก็ไป พี ห้า กัน แต่ผมเดี๋ยวคง คง คงต้องรออ่ะ เราให้ Play ห้ามันมีมือสอง ที่ราคาถูกลงกว่านี้ ขนาดมือสองยังยังสามหมื่นกว่าเกือบ สองหมื่นเกือบสามหมื่นนะมั้ง แล้วก็ไม่ค่อยมีด้วยตอนเนี้ย เครื่องมันยังออกมาใหม่อยู่ครับแม่งเลยแพงแพงอย่างห่าเลย ครับแล้วนี่ก็เป็นเกมครับที่ซื้อมาเล่น หลายแผ่นอยู่ ยังไม่จบสักเกมเลยครับ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วย เล่นไปก็ทำคลิปไปด้วย อัพลงช่องไว้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยเฉยๆครับสำหรับ Play สี่ มันยังถือว่าเป็นเกมที่คุ้มอยู่ครับ น่าเล่นอยู่ แล้วก็ราคาไม่สูงเกินไปสำหรับ Play สี่ มือสอง คุ้มค่าครับกับการเสียเงินไป แล้วเดี๋ยวสักพักครับ ถ้า Play ห้ามันถูกลงเนี่ย ผมจะเอา Play ห้ามา แต่ตอนนี้ไม่ไหวครับ เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย แย่โควิดแม่งก็ ระบาดหนักเลยรอบเนี้ย บาบอจริงๆเลย คิดถึงโควิดแล้วเซ็งครับ ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ ไปครับ ไปเจอกันคลิปหน้า